แล้วก็มากินเจที่ภูเก็ตนะครับชาวภูเก็ตปิดทองเสาโกเต็งก่อนประกอบพิธียกนะครับอัญเชิญตะเกียงทางเก้าดวงนะครับเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักประจำปีนี้ครับ โดยที่บริเวณลานพิธีกรรมศาลเจ้าจุ้ยตุ้ยเต้าโบกเก้งนะครับจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีเหล่าบรรดามาทรงชายยิ่งมากมายที่สุดของภูเก็ตได้มีประชาชนพี่น้องชาว จีนเชื้อสายชาวไทยเชื้อสายจีนนี่แหละครับทยอยเดินทางมาปิดทองที่เสาโกเต้งนะครับหรือว่าเสาอัญเชิญตะเกียงทั้งเก้าดวงขึ้นบนยอดเสาครับสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักในปีนี้เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่3ถึง11 ตุลาคมนี้แล้วนะครับต่อเช้าต่อเรือเหมือนกันน้องยิ่งงอมนะ
ค่ะ
โดยจะมีการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นะครับยกเสาโกเต้งเพื่ออัญเชิญตะเกียงทั้งเก้าขึ้นสู่ยอดเสาในวันที่2 ตุลาคมนี้นะครับคือต่อเช้าครับ
ทั้งนี้ช่วงประเพณีทื่อซีนนะคะก็จะมีพี่น้องประชาชนเนี่ยหิ้วปิ่นโตกันมารับอาหารเจที่อาร์มและก็บางส่วนก็มีการซื้อห้าอาหารเจกินกันบริเวณหน้าศาลเจ้านั่นแหละค่ะรวมไปถึงมีการเลือกซื้อเสื้อผ้าสีขาวเพื่อจะใช้สวมใส่ในช่วงประเพณีทื่อซีนกินผักและก็หลังจากที่ศาลเจ้าต่างๆประกอบพิธียกเส้าโกเต้งในช่วงเย็นวันที่2 ตุลาคมแล้วเขาก็จะมีการประกอบพิธีอัญเชิญยกอ๋องซ่งเต้นะคะกิวอ๋องไตเตนะคะเล็งก้วนไตเตซึ่งเป็นมหาราชแห่งเทพเจ้าแล้วก็ราชาธิราชทั้ง9พระองค์ข้องวันเดียวกันค่ะ
อืม
ส่วนพิธีอิ่วเก้งหรือว่าแห่พระรอบเมืองภูเก็ตค่ะจะเริ่มในวันที่ 4 ตุลาคมโดยซ่านเจ้าจ้อสู่ก้งนาคาหรือว่าซ่านเจ้าหุนจงอามก็จะประกอบพิธีแห่พระรอบเมืองเป็นซ่านเจ้าแรกค่ะก็จะมีบรรดามาทรงนี่แหละค่ะมาแสดงอภินิหารก็เมื่อที่เราเคยเห็นนะชายข้องแล่มชายมีดนี่แหละค่ะทิ่มแทงตามร่างกายเพื่อเป็นการรับเคราะห์แทนพี่น้องชาวภูเก็ตและก็ผู้เข้าร่วมประเพณีถือศีลกินผักนั่นเองค่ะ
อืม นะครับของสุราษฎร์ส่วนใหญ่เราจะไปที่นู่นแหละให้ที่ศาลเจ้าให้ล่ำที่ปากน้ำกระเดะแล้วนะครับแล้วก็มูลนิธิกุศลสถานสุราษฎร์ธานีนะในปีนี้พันเพื่อคอยนำมาฝากกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ